ครับวันนี้มานำเสนอเมนู แกงส้มผักรวมใส่กุ้งกันนะครับนี่ครับ เมนูทำง่ายๆครับ แสนอร่อย นี่ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับ ไปติดตามชมคลิปได้เลยครับ นี่ครับพริกแกงเรา ตำให้แหลกเลยนะครับ นี่เราใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปหนึ่งกระป๋องด้วยนะครับเพื่อให้น้ำแกงเราข้นนะครับ นี่ครับเนื้อกุ้งของเรา เราใช้กุ้ง ประมาณสิบกว่าตัว นะครับนี่ครับครึ่งกิโลครับนี่ครับเดี๋ยวผักรวมของเราครับ ผักกวางตุ้งผักกระหล่ำปี แล้วก็ ถั่วฝักยาวครับนี่ครับแล้วก็น้ำมะขามเปียกเราคั้นไว้แล้วครับนี่ครับ เราไปลงมือทำกันเลยครับ พอน้ำแกงเราเดือดแล้วเราก็ใส่ พริกแกงเราลงไปเลยครับใส่ลงไปเลยนะครับนี่ครับ คนให้เขาแตกกันนะครับออกออกจากกันนะครับนี่ครับ แกงส้มผักรวมใส่กุ้ง พริกแกงเราก็ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปด้วยนะครับเพื่อให้น้ำมันข้น ประมาณนี้ เราให้น้ำแกงเราเดือดสักรอบนึงนะครับ นี่เราก็ปรุงรสชาติน้ำแกงเราเลยครับนี่ครับรสดีครับใส่ลงไปเลย มันร้อนเดือดๆพุ่งๆกันเลยครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ ชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะครับ เราจะเหยาะน้ำตาลนิดนึงครับ เราก็ใส่ผักลงไปเลยครับผักสุกยาก ตรงนี้ ปรุงรสชาติได้ที่ก่อนนะครับใส่ผักลงไป ใส่ลงไปเลย เยอะๆเลยครับเดี๋ยวมันก็ยุบครับผัก กดให้เขาลดจมลงไปเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ เราก็ปิดฝา รอให้มันเดือดสักรอบนึงครับ เราก็ปรุงรสชาติเพิ่มความเปรี้ยวลงไปนะครับ มะขามเปียกที่เราคั้นไว้ ใส่ลงไปเลยสามช้อน นี่ครับ จะเปรี้ยวนำนะครับเปรี้ยวเค็มเผ็ดครับ แกงส้มเรา ชิมรสชาติได้เลย เปรี้ยวอีกนิดนึงครับ นี่ครับ ชาติได้ที่เราใส่กุ้งไปเลย ใส่ลงไป เต็มหม้อเลย นี่ครับ นี่ครับ แกงส้มของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เนื้อกุ้งเด้งๆเลย รสชาติได้ที่แล้ว นี่ครับ ติดตาม ชมคลิปไปที่ครัวบ้านๆกับครัวหรั่งนะครับ นี่ครับ นี่เมนูแกงส้มผักรวมใส่กุ้งนะครับ นี่ครับ กุ้งเด้งๆเลย อันนี้เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ